สนใจหน่อยสิทุกคน เธอต้องวาดเครื่องกด ขนมหวาน ใครวาดได้ดีที่สุดรับไปเลย สาม สอง หนึ่ง เริ่มเลย ฉันวาดได้แน่ๆ ฉันขอ challenge เธอให้มาสู้กัน สาวๆพอได้แล้ว เราต้องวาดกันนะ ไม่ใช่สู้กัน เออใช่แล้ว ฉันวาดได้ดีกว่าแน่นอน เดี๋ยวเธอจะได้รู้ เธอแยกไม่ออกแน่สำหรับของจริงกับของฉัน ฉันเล่นเลขาคณิตมา ฉันรู้จักรูปร่างดี เรียบร้อย โอ้ใช่แล้วล่ะ แบบนี้ใช่เลย
Hmm.
โอ้สาวๆ เธอวาดได้ดีกว่าที่ฉันคิดนั่นเนี่ย โอ้ ไอเดีย ฉันจะใช้กระดาษมาทาบแล้วก็วาดตาม แบบนั้นต้องเหมือนของจริงแน่นอน มันแหกกฎนะทอม แต่ยังไงก็ฉันก็ทำได้ดีกว่าอยู่แล้ว แค่ต้องเพิ่มสีสันให้กับภาพวาดของฉัน เพื่อให้ดูเหมือนเครื่องกดขนมหวานจริงๆล่ะ พวกเธอต้องร้องขอขนมจากฉันตอนฉันชนะแน่นอน
Mm.
เสร็จแล้วล่ะ ฉันก็เสร็จเหมือนกันแล้ว ฉันต้องวาดเลยละเอียดอีกนิดหน่อย เออ คุณครูกำลังกลงั้นเหรอ โอ้ใช่ เวลา แสดงผลงานของพวกเธอได้แล้ว โอเค นี่มันน่าเบื่อเกินไปแล้วนะ ได้ยังไงอะฮะยายเนิร์ดไม่เจ๋งเท่าไหร่ ดูของผมเสียคุณครู โอ้ใช่ มันแย่กว่าของเคสซะอีก ทอม นายไม่ได้พยายามเลยนะ และของหนูล่ะคะ ชอบไหมคะครู หนูทุ่มเทจิตวิญญาณทั้งหมดเลยนะที่ครูเคยสอนนะ มีอานี่มันสุดยอดมากเลย สวยที่สุดเลยยินดีด้วยเธอชนะแล้ว พวกเธอได้ยินไหม ฉันชนะ มีอานี่เป็นของเธอเอาไปเลย ขอบคุณค่ะคุณครู ฉันมีเหรียญอยู่ในกระเป๋าอยู่พอดีเลย ฉันอยากกินช็อกโกแลตจริงๆแล้วล่ะ ใส่ลงไปเลย กินเหรียญของฉันเข้าไปแล้วก็เอาช็อกโกแลตมาให้ฉัน อืม อยากกินช็อกโกแลตมา โอ้ ได้ผล มาหาฉันแล้วช็อกโกแลต
Hmm.
มีอาขอฉันบ้างสิ ก็ได้เอาไปสิ วันนี้ฉันใจดีนะ เอาละมาใช้เหรียญที่สองกัน แล้วก็รอช็อกโกแลต โอ้ทวิกส์ของโปรดของฉัน แบ่งฉันบ้างสินะ ก็ได้เอาไปสิ ตอนนี้ฉันได้อะไรนะ โอ้อะไรกันเนี่ยเหรียญของฉันหายไปไหนหมด หมดแล้วงั้นเหรอ ได้ไงอะฉันยังไม่ได้กินช็อกโกแลตเลยอะบางทีอาจมีช็อกโกแลตเหลือใช่ไหม โอ้เรากินหมดแล้วล่ะ
Oh.
ไม่ได้ยังไงยังไม่ได้กินเลย โอ้โห นี่คือน้ำ มาสู้กันไหมเคท เอาล่ะทุกคนครูมีเซอร์ไพรส์ให้พวกเธอด้วยนะ กระต่ายน่ารักขนปุย โอ้น่ารักจังเลย พวกเธอรู้กฎนะ ใครก็ตามที่วาดภาพกระต่ายได้ดีที่สุดจะได้รับมันไป ลงมือเลย ฉันต้องทำกระต่ายที่ดีที่สุดให้ได้ กระต่ายขนฟูตัวนั้นต้องเป็นของฉัน เราต้องทำหูยาวๆ แล้วก็ดวงตาที่สวยงาม ฉันคิดว่าฉันทำได้ดีจริงๆเลย เฮ้เธอคิดว่าตัวเองทำได้ดีกว่างั้นเหรอ คอยดูนะ ฉันทำกระต่ายสีชมพูที่สวยที่สุดให้ดู เราต้องรีบกันแล้วล่ะ ฉันใช้นิ้วจะได้เร็วๆขึ้น ได้แน่นอน ฉันทำกระต่ายของฉันที่มีตา และก็จมูกที่สวยงามด้วย เหลือเพียงแค่ต้องพ่นน้ำเล็กน้อยเพื่อให้โมเสกเข้าที่ สวยจังเลย อะไรอะ ทอมทำกระต่ายน่ารักจังเลยอะดีกว่าของฉันซะอีก เราต้องกำจัดคู่แข่งซะแล้ว
Oh.
มีไอเดียแล้วล่ะ ฉันจะหมุนสเปรย์ฉีดน้ำของทอมสักหน่อย เพื่อเขาจะได้อาบน้ำกระต่ายของเขา แบบนี้เลย
ตอนนี้ก็มาพ่นน้ำกันเถอะ อะไรนะ น้ำเยอะเกินไปแล้วอะไม่ ตอนนี้กระต่ายของฉันดูเป็นเละเทะไปหมดเลยอะ
ฉันไม่ได้ทำนะ
แล้วฉันจะทำยังไงดีอะ
ทอมยิ้มเข้าไว้นะ เธอต้องมองโลกในแง่บวกนะ ทุกอย่างจะไม่เป็นอะไร
หมดเวลาแล้วล่ะ แสดงผลงานสร้างสรรค์ของพวกเธอได้ โอเควิเศษมากเลย กระต่ายของเธอออกมาสวยงามมาก ทอม เกิดอะไรขึ้นกับมันน่ะ มันเปียกไปไหม มันแย่มากเลย มีอา
ดูสิมันสวยงามแค่ไหน
มันไม่สวยงามทั้งนั้น มันถูกรถชนมางั้นเหรอ
ได้ยังไง
ฮะ เธอสมควรแล้วล่ะ เอาล่ะ ฉันตัดสินใจแล้ว เคทได้รับกระต่ายนี่ไปเลย เธอทำได้ดีที่สุดแล้ว
เย้กระต่ายน้อยเป็นของฉัน
Oh.
โอ้งั้น เรามาเล่นด้วยกันไหม
Hmm.
โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ เอาล่ะนักเรียน ครูมาแล้ว พวกเธอต้องวาดฮอทดอก พวกเธอจัดการได้ไหม โอ้ ฉันหิวมากเลย กินได้ไหม หยุดก่อนนะ ไม่มีใครจะกินจนกว่าจะวาดมันเสร็จ
Let's go!
อะไรเวลาเดินแล้วเหรอ
Oh.
ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ นี่มีอาเธอมีแมลงอยู่บนผมของเธอน่ะ ตอนนี้เตาจะไม่ร้อน
What? ออกไปหรือยังโอ้ก็ยังเชื่อขอบคุณนะทอม
งั้นตอนนี้ก็มาเริ่มสร้างผลงานศิลปะชิ้น masterpiece กันเถอะ แพนเค้กของฉันจะเหมือนฮอทดอกจริงๆเลยล่ะ เพราะว่าฉันรู้ความลับบางอย่างที่ช่วยฉันได้นะ เรียบร้อย แบบนี้แหละ จากนั้นก็พลิกมันอย่างระมัดระวัง โว้วฉันคืออัจฉริยะ
เธอคิดว่าชนะได้อย่างนั้นเหรอ โอ้ฉันว่าไม่หรอก ฉันทำได้ดีกว่าแน่นอน ฉันกับแม่วาดรูปด้วยแพนเค้กด้วยกันเสมอเลย เพราะงั้นมันง่ายมาก งั้นคอยดูสิ ฉันจะใช้สีแดง ใส่ลงไปเลยเป็นไส้กรอกนะ แล้วตอนนี้ก็รอให้มันสุก แล้วก็กลับด้านได้ ส่วนด้านบนฉันจะเพิ่มซอสให้เหมือนมัสตาร์ดเลย เห็นไหมสวยมากเลย ไม่อะฉันทำให้ดูว่าอะไรคือเจ๋ง คอยดูนะ เธอไม่ลืมใช่ไหมว่าฉันเคยเรียนทำอาหารมาก่อนนะ เพราะงั้นแพนเค้กของฉันจะไม่ใช่แค่สวยงาม แต่ยังน่ากินมากอีกด้วยนะ ทอม เคทฉันแนะนำให้พวกเธอจำวิธีของฉันไว้นะ คอยดู
มีอาได้เวลาพลิกแล้วล่ะฉันว่านะ
โอ้ใช่แน่นอน งั้นก็พลิกเลย โอ้ไม่นะ ทำไมแพนเค้กของฉันถึงไม่สุกอะแต่ทำไมเตาของฉันถึงปิดอยู่ล่ะ ทอมเธอทำได้ไง นี่แน่เอาไปเลย ฉันไม่มีผลงานอะไรเลยอะ
เด็กๆ ได้เวลาแสดงผลงานแล้ว ว้าวเคทนี่มันเยี่ยมมากเลย ทอม เป็นยังไงบ้าง มันออกมาธรรมดามาก น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ มีอาแล้วแพนเค้กของเธออยู่ที่ไหนอะมันดูไม่เหมือนแพนเค้กเลยนะ เอาละเคทเธอชนะอีกแล้วล่ะ เธอได้ฮอทดอกของเธอไปเลย กินให้อร่อยนะ
เย้ ฉันชนะ
นี่เคทแบ่งให้เรามั่งสิ
ไม่ มันเป็นของฉันนะจะกินคนเดียว
อะไรกันเนี่ยตะกาศจริงๆ งั้นก็มาแกล้งกันบู
โอ้ไม่นะฮอทดอกของฉัน ของอร่อย เธอตั้งใจแกล้งฉัน พวกขี้อิจฉา
โอ้นักเรียนของรางวัลใหม่ก็คือ เธอต้องวาดชุดเดรส
ว้าว ชุดเดรสสีชมพู
โอ้ฉันไม่ต้องการเดรสอะสาวๆคงอยากได้แน่ งั้นก็เอาเลยเอาล่ะสาวๆตื่นก่อน แล้วก็เริ่มกันได้แล้ว จับเวลา
แล้วจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ
Okay.
ใช่แล้วเคทเธอจำทักษะการเผาไม้ที่พ่อของเธอสอนไว้ใช่ไหมล่ะ นี่คือเวลาที่ดีที่สุดแล้วที่ต้องใช้มัน ใช่แล้วล่ะ ชุดจะต้องเป็นของฉัน ฉันต้องวาดรูปที่ดีที่สุดให้ได้ ครูต้องชอบแน่ๆ ไอเดียของฉันมันฉลาดมากเลย โอ้มีบางอย่างผิดปกติอะว้าว ทอม เธอเผาไม้ได้เจ๋งมากเลยอะ
ขอบคุณนะเคทฉันกับพี่ชายทำแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากเลย
ใช่น่าทึ่งมากเลย งั้นเธอช่วยวาดชุดฉันได้ไหมอะ
ได้เลยได้เลย
โอ้ฉันทำอะไรไม่ได้เลยไอ้ไม้โง่เอ้ย ฉันจะวาดได้ยังไงเนี่ย เอาล่ะมาลองอีกครั้ง ไม่มีอะไรออกมาเลยอะทำไมกันทอมช่วยฉันทีสิ ฉันเผาไม้ไม่ได้อะ
มีอาเธอลองเสียบปลั๊กหรือยังอะ
โอ้จริงด้วย ขอบคุณนะทอม
เคทเสร็จแล้วล่ะ หยุดได้แล้วเด็กๆ โอ้แต่นี่มันไม่ใช่ของผมนะ นี่มันคือ นายทำได้ดีมากเลย แล้วเคทล่ะ
ส่วนหนูไม่มีอะไรเลย
โอ้ไปได้ยังไงเนี่ยเคทมีอาและเธอมีอะไรไหม
โอ้หนูก็ไม่มี
แย่มาก งั้นก็เหมือนสาวไม่ต้องการชุดแล้วล่ะ งั้นก็ทอม นายชนะเอาไปเลย ไม่เป็นไรฮะผมไม่อยากได้ มันเป็นของเคทไม่ใช่ของผม ไม่เอา
โอ้ใช่เลย มันเข้ากับเธอมากเลยสีชมพูเนี่ย ใช่ เธอมีขาที่สวยมากเลย
ไม่ ฉันไม่อยากได้ชุดนี้มีแต่สาวๆที่ใส่แบบนี้
ทอมนี่มันคือรางวัลของเธอนะ เหมาะมากเลย ยินดีด้วย งั้นก็ทำคัพเค้กให้หน่อยนะคะ
เออ จะพยายาม ได้เลย
โอ้ฉันชอบทำอาหารเธอมาถูกที่แล้ว ก่อนอื่นเอาแป้งมาอ๋ออ๋อเจ้า โอ้ โทษที ขอโทษนะมิสเตอร์แวมไพร์อย่าเพิ่งกินฉันล่ะ ต่อไปก็เป็นเวลาของอุปกรณ์จริงๆที่ฉันมี ดูนี่สิ ต่อไปเทนม แล้วอย่าทำให้หกนะ ดูนี่สิมันได้ผล จากนั้นก็มาตอกไข่กัน อยากดูมายากลไหมล่ะ โอ้ย ฉันทำไข่แตกฟองหนึ่งอะเต็มหน้าผากเลย โอ้เธอชอบเหรออยากเห็นอะไรสนุกๆไหมล่ะ ดูนี่นะ บูมและไข่ที่สองก็แตก จากนั้นก็มาปั่นให้เข้ากัน โดยที่ตี และพร้อมแล้ว ว้าวมันเหนียวเหมือนสไลม์เลย เจ๋งจัง โอ้ โอ้ ตลกจังเลย มันเข้ากันนายนะ โอ้โทษทีไม่ได้ตั้งใจอะ
เอาล่ะมาดูกัน ฉันจะเริ่มจากด้วยน้ำสตรอเบอรี่ เป็นเรื่องดีที่แวมไพร์ทุกคนมีกรงเล็บแบบนี้ มันช่วยได้เยอะเลยใน challenge และฉันจะทำมัฟฟินรสสตรอเบอรี่ แป้งพร้อมแล้ว ต่อไปต้องเทใส่แม่พิมพ์ สีแดงสดสวยจัง ให้กินดิบๆยังได้เลย เอาล่ะ ต่อไปก็เอาเข้าเตาแล้วก็รอ ใช่ตั้งเวลาให้ถูกต้อง
เอ๊ะซอมบี้ดูนี่สิ ฉันจะหักนิ้วให้ดูนะ อ๊บเออเออล้อเล่นมันอยู่ที่เดิม
ดูนี่นะ แบบนี้ฉันก็ทำได้
แม่จ๋าน่ากลัว
โอ้ผิดพลาดนิดหน่อยเมื่อเข้าที่แล้ว
อ้าน่ากลัว
ไม่ต้องห่วงฉันแค่นอนอยู่ สวัสดีคนสวยอยากกินขนมไหม โอ้ลดน้ำหนักอยู่เหรอ งั้นก็ได้ฉันกินเอง โอ้ฉันง่วงนอนจังเลย อะไรอะ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว นอนหลับฝันดีนะ ฉันจะทำให้เธออบอุ่นขึ้น เหมือนอยู่ในใต้ดินเลย
น่ากลัวจังเลย นี่
Hmm.
โอ้ใช่แล้วลุกขึ้น
โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ให้ตายเถอะลืมเรื่องเค้กไปเลย บอกว่าจะไม่ไหม้นะ โอ้ใช่กลิ่นหอมมาก ทุกอย่างเรียบร้อยดี ฉันได้คัพเค้กที่สมบูรณ์แบบ ตอนนี้เราต้องใส่ครีม ใช่แล้วจะขาดการตกแต่งได้ยังไงล่ะ มันจะเป็นค้างคาว แทนแทน
เจ๋งอะบราโวมิสเตอร์แดรคูล่าเก่งมากไม่เหมือนซอมบี้เลยเอ้ยแม่จ๋าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย รู้แล้ว ฉันต้องการ เออไม่ก็ได้งั้นซอมบี้เอามาร์ชเมลโล่ให้หน่อยได้ไหม แทนแทน ตอนนี้แป้งก็พร้อมแล้วเหลือแค่ต้องเทครีม ใช้สีแดงกับสีเหลืองเป็นสีโปรดของฉัน ในเมื่อทุกคนทำคัพเค้กในสไตล์ของตัวเองจะทำเป็นตัวตลกจิ๋ว ดูนี่สิมันสวยแค่ไหนถือลูกโป่งไว้นะแล้วบินไปหาอินิดเลย โอ้ว้าวทุกคนตั้งใจมาก อะไรกันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนี่มันสุดยอด เอาล่ะงั้นมาเริ่มจากตัวตลกกันมันทั้งสดใสและก็น่ารัก โอ้โหไม่ใช่แค่สวยเท่านั้นนะแต่มันยังอร่อยสุดๆ โอ้ดีใจที่ชอบนะ เอาแล้วนี่คืออะไรอะ มันดูเหมือนหลุมศพเลย
What?
ฝันร้ายชัดๆน่ากลัว
No! Okay.
โอ้ให้ตายเถอะ
โอ้ว้าวคัพเค้กชิ้นใหญ่มากอะ มันคือค้างคาวงั้นเหรอกินได้หรือเปล่าเนี่ย ใช่อร่อยจัง สุดยอดไปเลย อืมต้องอย่างนี้สิมันเจ๋งจริงๆเอาล่ะผู้ชนะก็คือ แวมไพร์
โอ้เย่
งั้นก็ยินดีด้วยนะ ฮ่าฮ่า
ให้ตาย ซอมบี้เดี๋ยวนี้สิ
ฮะจมูกนายทำแซนด์วิชให้หน่อยนะคะ
โอ้เย่เออฉันเข้าใจแล้ว
ง่ายมาก
เลือกได้ดี ก่อนอื่นเราต้องการขนมปังปิ้ง
อะไรกันเนี่ยเขาเก่งจังเลยอะ
จากนั้นก็เพิ่มชีสและก็แฮมเยอะๆเพื่อสร้างหอคอยสุดเจ๋ง เพื่อให้มันสวยขึ้นก็ตัดขอบออก แล้วก็มาราดด้วยมายองเนส เป็นไงล่ะมันน่ากินมาก ไหลลงมาเหมือนกับเลือดสดๆเลย และเราต้องไม่ลืมมันฝรั่งทอดรสเผ็ดด้วยนะ นี่มันต้องสุดยอดแน่
เอ้ยโอ้อะ
พอแล้ว ต่อไปก็มาคลุกแซนด์วิชในเกล็ดขนมปังกัน เราแค่ต้องเทมันลงไป แล้วก็ไปทอดในน้ำมันเดือดๆใช่แล้ว แค่นี้ก็น้ำลายไหล โอ้ ขอบคุณนะ โอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า เอออย่ากินฉันนะ มาทำอาหารกันดีกว่า ก่อนอื่นเราต้องขูดชีสลงไป และจากนั้นก็มาละลายกันเลย ระวังนะ จะมีไฟแล้ว
พระเจ้า สวยจังเลย
อ่ะฮะ ต่อไปก็เป็นผีเสื้อ นี่มันน่ารักมาก ส่วนอันนี้ก็กินได้ อืม
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้ตัวตลก หัวของเธอลุกเป็นไฟอะ
กินอะไรอะ หัวฉันเป็นไฟช่วยด้วย
ใจเย็นๆ เราจะช่วยเธอเอง
โอ้ผมที่สวยงามของฉัน มันพังหมดแล้ว ฝันร้ายชัดๆ
มันเข้ากับเธอ ใช่แล้วตัวตลกทำให้เราขำได้สักที แต่ขนมปังของฉันก็พร้อมแล้ว กินให้อร่อย ใช่ เออ ไม่อะเดี๋ยวก่อนนะรอแป๊บนึง มาดูกันว่าขนมปังอยู่ตรงไหน เจอแล้ว และนี่อาหารแมว ฉันชอบกินมันสุดๆใส่ลงไปด้วย
Mm.
จากนั้นก็เปลือกกล้วย และน้ำลายของฉัน เจ๋งอะตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อย
Let's go!
ฉันหิวจังเลยตอนนี้ เออแล้วทำไมถึงไม่กินเหม็นๆนะ ฝันร้ายชัดๆ ฉันจะอ้วกแล้ว ส่วนผีเสื้ออันนี้สิน่ารักจังเลย โอ้โห ชีสยืดสุดๆ มันต้องอร่อยแน่ๆ อืม ใช่แล้ว เย้ เอาล่ะมาดูกัน โอ้ใหญ่มาก ต้องอย่างนี้สิ แบบนี้กินได้แน่นอน อืมกรอบด้วย แต่มีบางอย่างแปลกๆอะ ฉันไม่เข้าใจเลยมันคืออะไร โอ้ไม่นะเผ็ดจังเลย อ้าไม่นะทำอะไรกันอยู่ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว อย่าขยับตัวตลกมีปืน โอ้ย ขอบคุณนะตัวตลก ฉันเผาทุกอย่างหมดแล้ว กินไม่ได้เลย นี่มันเป็นเพราะแวมไพร์
เออ เฮ้เรามีภารกิจใหม่แล้ว
หนูอยากกินพาสต้า
สุดยอดเฮ้อ เส้นธรรมดามันน่าเบื่อ สีดำดีกว่า ใส่ลงไปในหม้อ
โอ้น่าสนใจจังเลย โอ้ช่างเถอะฉันมีหมากฝรั่งด้วย นี่มันสุดยอดมาก มาดูกัน ขั้นตอนสำคัญคือต้องเป่ามัน แล้วเราจะทำสิ่งที่เราต้องการได้ แล้วมันก็จะเป็น สุนัข พร้อมแล้ว ห้องห้อง
โอ้ยพอได้แล้ว อย่ายุ่งกับฉัน
ตาลุงคนนี้ขี้โมโหจังเลย ฮ่า
โอ้ ไอเดีย ใช่แล้วเพื่อน ขอบคุณมากนะ
ดีใจที่ได้ช่วยนะ
ซอมบี้ต้องการน้ำและก็ต้มเส้น ใส่ลงไป
เก่งมากซอมบี้แล้วนายล่ะผีหลุดเลือด
ฉันต้องการจานและก็มะเขือเทศบด ใส่ลงไปในจาน และจากนั้นก็วางเส้นสีดำลงไป และเพิ่มเนื้อสับลงไปด้วย ตอนนี้เหลือแค่ต้องจัดจานด้วยใยแมงมุม เดี๋ยวเข้าเพื่อนๆทำงานหน่อย
ลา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  แม่จ๋าสัตว์ประหลาด เอาไปเลย
ใจเย็นๆเธอรบกวนฉันนะ
Okay.
เอองั้นเอาขนมไหม
อย่ามายุ่งกับซอมบี้ ออกไปเลย
เออก็ได้ไม่ยุ่งแล้ว ตอนนี้ฉันจะทำหมากฝรั่งอันใหญ่ และนี่ก็เป็นไอเดีย รีดมันด้วยไม้นวดแป้ง พร้อมแล้วจากนั้นก็ตัดออกเป็นเส้นๆด้วยเครื่องนี้ ดูนี่สิมันน่ากินแค่ไหน และจากนั้นเราก็เพิ่มซอสด้วยนูเทลล่า เจ๋งจัง ฉันนี่เก่งจริงๆ และโรย sprinkle นิดหน่อย เรียบร้อย เป็นไงล่ะฉันนี่เก่งจริงๆ เออแล้วนี่กินอะไรกันเนี่ย ไฟไหม้โอ้ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง
เออ เออ ซอมบี้ทำไฟไหม้ขอบคุณนะ เหลือแค่ใส่จาน และเออชิวโอ้ ให้ตายนะมู
เอ้ยอีกนานไหมเนี่ยหนูหิวแล้ว กินให้อร่อยนะ โอ้แมงมุมน่ากลัว หนูไม่กินมันแน่ๆเอามันออกไปเลย โอ้และหนูจะลองเส้นสีชมพูจานนี้ มันดูน่ากินมาก โอ้ว้าวมันคือหมากฝรั่ง สุดยอดไปเลย ดีใจที่ชอบนะ แล้วนี่คืออะไรอะ น้ำมูกงั้นเหรออย่าบอกนะนี่มันน่าขยะแขยงสุด
โอ้โทษที
ๆเอาล่ะผู้ชนะก็คือตัวตลก ไม่อยากจะเชื่อฉันดีใจมาก